สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
หลายๆคนชอบถามพวกเรานะ ว่ามีอะไรมั่งอาจารย์นะ ที่จะเสริมดวงด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม เราพรูดพรายเป็นที่รักนะ เมตตานะนี่ครับ ปู่เจ้าสมิงพรายนะ หลายคนชอบถามเราว่าปู่เจ้าสมิงพรายเลยนะ เอาแบบรูปร่างหน้าตาจริงๆอะนะ มันก็มีแบบสองสายในรูปร่างหน้าตาจริงๆนะ ก็อยากจะบอกว่า ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย ท่านเป็นเทพเจ้า ด้านเสน่ห์นะ เมตตามหานิยม นะ หลายๆคนชอบถามพวกเรานะ ถามทุกวันนะ ถามว่า จะทำยังไงให้คนมารักเรา ทำยังไงให้การงานการเงินนะ ก้าวหน้า
อาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
นะ ผมก็ เอามาแนะนำให้พวกท่านรู้จักนะ ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย ท่านอยู่ตำนานจริงๆของท่านอยู่แถว แพร่ นะ ตำนานจริงๆอยู่แถวแพร่ เอาว่าตรงๆนะ ตำนานจริงๆอ่ะที่ว่าลิลิตพระลอนะ ตำนานท่านอยู่ในลิลิตพระลอ ท่านเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มาก ทำสงครามนะ เกี่ยวกับพูดผีปีศาจได้ อันนี้พูดตรงๆนะ
อืม
แล้วท่านก็มีฤทธิ์มีเดชมาก
ค่ะ
นะ ปู่เจ้าสมิงพรายนะ ถ้าว่าตรงๆก็คือว่า
อืม
หน้าตารูปลักษณะโดยตรงอ่ะ ไม่มีปรากฏเด่นชัดซะทีเดียว แต่ ที่ว่าสมิงพรายในที่นี้จึงได้มีการสร้างเป็นรูปลักษณะหน้าเป็นเสือ และลำตัวเนี่ยเป็นแบบ นั่งสมาธิเป็นคน
คน เป็นฤาษีใช่ไหมคะ
นะ ใช่ แต่ถ้าเป็นทางภาคเหนือแท้ๆเลยนะ ทางต้นตำรับต้นสูตรอ่ะจะเป็นแบบ ผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวในอุทยานนะ ปู่เจ้าสมิงพรายโดยตรงนะ แต่อันเนี้ยคือเป็นการจำลองและเป็นการสร้างลักษณะนะ เพื่อให้คนเนี่ยได้แบบว่ารู้จักว่าเนี่ยปู่เจ้าสมิงพราย ปู่เจ้าสมิงพรายนะ องค์เนี้ยมีตบะเดชะ อย่างอาจารย์โอ้เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคำรามมาแล้ว นะ นะ ผมบอกได้เลยว่า ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย มีฤทธิ์จริงๆ อาจารย์โอ้สัมผัสได้นะครับนะ อาจารย์โอ้นั่งแค่เพียงจับหลังอย่างเงี้ย อาจารย์โอ้ก็สัมผัสจิตได้แล้ว นะ ผมบอกได้เลยนะ ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย ถ้าใครไม่ได้บูชาเนี่ย จะเป็นที่เสียดายทีหลังนะ ถามว่า
โอ้โหรู้สึกว่าสวยขึ้นมาทันที
นะ
มีเสน่ห์ขึ้นมา
ถาม
ทันที
ว่าเพราะอะไร ถึง ถึงต้องบูชาปู่เจ้าสมิงพราย นี่อาจารย์โอไอเลยนะครับนะไอเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับนะอาจารย์โอถึงกับไอเลยปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ย
อืม
มีฤทธิ์ มีเดช
อืม
ด้านเมตตามหานิยม
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าตอนที่ผมยังจำได้ว่าตอนที่ผมสัมผัสท่านได้จะมีกลิ่นสาบเสือขึ้นจมูก นะกลิ่นสาบเสือขึ้นจมูกตอนนั้นนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นของท่านหรือเปล่าแต่แน่ใจว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งในการบูชาท่านเนี่ย ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยที่ ถ้าเป็นภาคเหนือจะนุ่งขาวห่มขาวแต่ถ้าเป็นภาคกลางตามที่หลวงปู่กาหลงเคี้ยวแก้วสร้างขึ้นมานะ จะมีลักษณะ ชัดๆเด่นชัดที่สุดก็คือ หน้าเป็นเสือ ตัวเป็นฤาษี นะท่านอาจารย์โอก็มีมาให้ยนนะเป็นแบบเนื้อโลหะชนวนพิเศษโดยท่านอาจารย์โอนะ นี่ครับเนื้อชนวนพิเศษครับนะหา
บางคนอาจจะได้เป็นเจ้าของกันไปแล้วนะคะ
นะ
อันนี้คือปู่เสือแบบเขาเรียกว่าอะไร
นะ
องค์เล็กเป็นรอยองค์โลหะทองเหลืองแท้นะคะ
แบบโลหะ ร้อยองค์
ทำไมมันไม่ค่อยชัดเลยอาจารย์ท็อป
ไม่ชัดนะครับเพราะว่ากล้องไม่ขยายไม่หดเนี่ยกล้องนี้มันยังไม่ใช่กล้องแบบขยายหรือหดแต่เป็นกล้องมือถือ
ใช่อันนี้ได้ไหม
ก็ได้ลองดู
เอาท็อปช่วยด้วยดิ
นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์โอ้ขอแชร์ก่อน
อยู่ไหนอะ
อาจารย์โอ้นะ
ตรงนี้ป่ะตรงนี้
นะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้นะลองขยายดู
เห็นไหมเห็นยัง
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะปู่เจ้าสมิงพรายมีทั้งขนาดห้อยคอและขนาดบูชานะครับนะ ขนาดนี่คือขนาดบูชาไอ้ขนาดห้อยคอที่อาจารย์โอเอามาโชว์นี่เป็นขนาดห้อยคอนะ
ซูมเล็กไปหน่อย
สวยงาม สวยงามอลังการงานสร้าง เมื่อก่อนนู้นนะตอนเขาทำสงครามผีอ่ะนะจะเป็นช่วงจังหวัด เป็นตำนานประจำจังหวัดแพร่นะแพร่ ในที่นี้ เขามีความเชื่อกันว่าท่านเนี่ยจะอยู่กับคนที่ บำเพ็ญบารมีคู่กับท่านหรือว่าเคยกราบไหว้ท่านในอดีต
คนพื้นเมืองเขาเรียกแป้ป่ะคะ
แต่สุดแล้วแต่ใช่
ใช่ไหม เมืองแป้
จังหวัดแพร่นะ
อะไร
อยู่รู้แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตามพื้นเมืองเนี่ยอยู่ในจังหวัดแพร่ แต่ว่าถ้าคนเหนือแท้ๆจะบางทีเขาก็ไหว้นะพิธีไหว้ครูเขาก็แบบนุ่งขาวห่มขาวอะไรเงี้ยปู่เจ้าสมิงพราย
อ๋อถ้าปู่เจ้าสมิงพรายแบบเป็น ทางเหนือนะคะเขาจะนุ่งขาวห่มขาว
อืมอืมอืม อืมอืม คือ
หืมอะไรเหรอ
ผมจะ
เดี๋ยวให้ดูชัด
ให้อาจารย์โอให้ดูชัดๆ
ๆอ๋อ มันไม่ค่อยจะชัดนะ อันนี้ไงค่ะเห็นไหม จะทับดูด้วยคน ดูกับตาให้เห็นกับตา
เนื้อสวยครับนะอลังการงานสร้าง เรามาแนะนำนะครับนี่ขนาดห้อยคอซึ่งเรายังมีจำหน่ายอยู่นะครับนะ เป็นเนื้อชนวนโบราณนะ เป็นเนื้อชนวนโบราณนะครับนะ
ใช้มือซ้ายไม่ค่อยถนัดนะคะ
มีอายุหลายร้อยปีครับนะ
อืม
อย่างท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยท่านก็ได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ จนรู้และเข้าใจนะว่ามีอยู่จริงในโลกนะองค์ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยท่านจะ เกี่ยวกับเสริมดวงเสริมเกี่ยวกับความรักนะ
เป็นเสืออย่างนี้ดุไหมคะอาจารย์ท็อป
ไม่ดุใจดีนะแต่ท่านไม่ต้องการให้ใครรู้จักหน้าตาที่แท้จริงของท่านท่านจึงแปลงร่าง
ก็เลยทำให้น่ากลัวใช่ไหม
ใช่ดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเป็นเทพเป็นผู้ทรงศีลีฤาษีที่ใจดีนะ
อืม ฤาษ
เนี่ยดูสินะดูง่ายๆเนี่ยครับนะปู่เจ้าสมิงพรายชนิดแบบบำเพ็ญแบบฤาษี ซึ่งเมื่อก่อนนู้นอ่ะตอนผมไปไหว้หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วผมก็ เห็นท่านสร้างแบบเนี้ยนะหน้าเป็นเสืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ท่านบอกว่าก็อยู่ในป่าแล้วท่านก็ติดตามมาแล้วมีการสร้างกัน ปู่เจ้าสมิงพรายรูปลักษณะเนี้ยปู่เสือเนี่ยปู่บางคนเขาก็เรียกปู่เสือแต่ว่าจริงๆเป็นฤาษีหน้าเสือปู่เจ้าสมิงพรายก็หน้าตาเป็นแบบนี้ รวมๆแล้วก็คือเป็นผู้ทรงวิทยาคมแปลงหน้าตาตัวเองเพื่อไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมาจดจำท่านได้เพราะว่าท่านเบื่อกับการอยู่กับคนเอาพูดตรงๆนะเบื่อการอยู่กับคนใครที่ต้องการเจอท่านอะไรเงี้ยท่านจะชอบเสกอะไรพิลึกพิลั่นประหลาดนะอย่างเช่นนางเงือกสุมสู่กับคนนะอะไรเงี้ยให้เห็น หรือว่า งูเงี้ยนะงูอยู่กับไก่อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปทั้งที่เป็นศัตรูกันนะอยู่รวมกันได้แต่ที่ว่าลือลั่นที่สุดของท่านก็คือสงครามผี ชิงพระลอ นะทำคุณไสยสงครามผีชิงพระลอ
อืม ยังไงคะอาจารย์ท็อปสู้กันยังไง
ท่าน คือ เจ้าเมืองอ่ะที่เป็นเมืองของพระลอเนี่ยมีเหมือนกับ ปุโรหิตหรือว่าผู้ทรงคณาจารย์ผู้ทรงวิชาเรืองวิชาเนี่ย ตั้งรับ สองครั้งได้แต่ครั้งที่สามเนี่ยท่านไปชุมนุมกองทัพผีเพื่อเอาไปสู้กัน กับ
ของกองทัพผีมาจากไหนคะ
อาจารย์ อยู่ในป่านั่นแหละแล้วท่านเชิญเจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์กองทัพผีทั้งหลายที่อยู่ในป่าเนี่ย
อืม
ไปรบนะกับ
ใครเชิญคะใครเชิญ
ปู่เจ้าสมิงพรายเชิญทำพิธีเชิญ
อยู่ฝ่ายไหนนะอยู่ฝ่ายไหน
อยู่ฝ่ายพระเพื่อนพระแพง
อ๋อ
ปู่เจ้าสมิงพรายนี่อยู่ฝ่ายพระเพื่อนพระแพง ไปรบ
อ๋อหมายถึงว่าพระเพื่อนพระแพงได้อยู่กับพระรองแล้วใช่ไหมในเมือง
ยังไม่ได้อยู
อ้าว่เหรอทำไมอ่ะ
หมายถึงว่าพระเพื่อนพระแพงอ่ะขอให้ปู่เจ้าสมิงพรายช่วยตาม
ตอนไหนอ่ะ
ต
จ้ะ
ามออกมาเสร็จแล้วด้วยว่าข้างในนั้นมีปุโรหิตหรือผู้ทรงวิชาวิทยาคมอ่ะรับมืออยู่ปู่เจ้าสมิงพรายจึงได้ทำนะด้วยการเรียกเหล่าภูตผีปีศาจกองทัพผีเทวดาทั้งหลายอยู่ในป่าเนี่ยให้ไปรบกับเมืองนั้น
จ้ะ
เพื่อจะเอาพระ ออกมา
พะลอ
พระลอออกมาสุดท้ายสำเร็จรบชนะพระลอตามพระลอโดนสะกดเล่าออกมาข้างนอกได้ เพราะว่าหนึ่งเจ้าเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองอะไรแพ้รบแพ้หมด ท่านถึงได้เป็นหัวหน้าภูตผีพรายตรงที่ว่าเวลาเราจะทำเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยต้องบูชาท่านก่อนนะมีหมูนอนตองนะมีกล้วยมีของคาวของคาวนี่คือไหว้บริวารท่านก็คือพวกหัวหมูอย่างเงี้ยไก่อย่างเงี้ยเหล้าขาวอย่างเงี้ย
อืม
คือไหว้อะไรรู้ไหมไหว้บริวารท่านแต่ตัวท่านอ่ะไม่ได้เสวยตัวท่าน กินในนี่กินพวกกล้วยพวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ยคือท่านเป็นผู้ทรงศีลเอาพูดตรงๆเลย
อืม
การจะมีฤทธิ์มีเดชมากก็คือท่านบำเพ็ญมาก
เราแต่เห็นหน้าเป็นเสือก็ไม่ใช่ว่าจะกินเนื้อนะ
ไม่ได้กินเนื้อท่านไม่ได้ดุขนาดนั้น
จริงๆท่านกินผลไม้นี่เองนะคะ
ใช่อยู่แบบสมถะเบื่อผู้คนนะแต่ว่าถ้าบุพกรรมอ่ะมีคนชั้นผู้ใหญ่มาให้ช่วยท่านก็ช่วยเอาพูดตรงๆนะ
อืม
แต่คนที่จะนับถือท่านได้ก็คือคนที่สร้างบารมีมากับท่านหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าชนชั้นสูง ถึงจะมาเชื่อถือท่านมาเคารพในท่านอันนี้พูดตรงๆนะ
ทำไมล่ะ พอชั้นต่ำไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อไม่ค่อยเชื่อท่านเพราะว่า
หมายถึงยุคสมัยนี้ก็เหมือนกันใช่ปะ
เหมือนกันก็เหมือนกับคนชั้นล่างๆที่เขาแบบกินเหล้าเมายาเนี่ยก็ไม่นับมาถือท่านหรอกแต่คนที่จะนับถือท่านก็คือว่าถ้าพูดไปอ่ะตำแหน่งท่านเนี่ยเปรียบเหมือน
อืม
อาจารย์ชั้นสูงที่มีความรู้อะไรเงี้ยแต่ว่า
หัวหน้าเออ จารย์ชั้นสูง ผู้มีความรู้
เหมือนกับว่าถ้าเมื่อก่อนลูกกษัตริย์ลูกเจ้าเมืองเงี้ยเวลาจะได้อยากได้ความรู้ชั้นสูงก็ต้องไปเรียนกับฤาษี
อืม
ใช่ไหม
ต้องเป็นฤาษีหน้าเสืออย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นนะฤาษีอะไรก็ได้มีความรู้เหมือนกันแหละจริงๆอะฤาษีมีความรู้
อ๋อ
เหมือนกันแต่ว่าบางทีวิชาอาจจะไม่เหมือนกันฤาษีบางองค์อาจจะเก่งยาไปเลย
อย่างเช่นน่ะปู่อะไรบ้างคะอาจารย์
ปู่ชีวกกุมารพัฒน์
อันนี้คือครูยา
ครูยานะปู่ฤา
หมอยา
ษีชีพราหมณ์เนี่ยก็เป็นหมอยาเหมือนกันส่วนใหญ่ที่ได้ศึกษากันคือศึกษาวิชาหมอยาเมื่อก่อนนู้นอ่ะ
อืม
เราฤาษีเนี่ยผมเคยได้เห็นนะเขาเอาตีนไปทาบเหล็กไอ้ทาบเหมือนกระทะเหล็กอ่ะแล้วเอามันร้อนๆฉ่อเสร็จแล้ว
เออเออเออ
เอาลงมาเหยียบหลังคนด้วยน้ำมันว่าน นะ ว่านต่างๆเขามีเป็นสูตรของเขา
แล้วยังไงต่อ
ก็เพื่อรักษาให้เส้นมันคลายตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
โอ้ย
เวลาเอาเท้าเนียบ
อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชนะ
นะ บางคนเนี่ย ใช้น้ำเปล่าเสก
อืมอืม
นะ จุดธูปแค่เพียง9ดอก16ดอกนะก็มีการสื่อสารนะกับเวทวิทยาคมชั้นสูง นะอย่างอาจารย์โอได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้มาพักหนึ่งแล้วนะจนบัดนี้ได้แตกฉาน
ใช่ก็เอาองค์เนี้ยค่ะวางแล้วก็เอาน้ำเปล่าวางข้างหน้าจุดธูปตาม9ดอกใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็สวดคาถา อาจจะเป็นคาถามหาจักรพรรดิก็ได้อย่างนี้นะคะ
อย่างปู
แล้วพอหมดก้านธูปก็เป็นไงคะ
น้ำมันก็จะศักดิ์สิทธิ์
น้ำมันก็จะศักดิ์สิทธิ์
พลัง
เราต้องท่องจนกว่า เขาเรียกอะไรธูปจะหมดปะ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จิตจะนิ่งจิตจะนิ่ง
อ๋อ
ต้องท่องจนกว่าจิตจะนิ่งจิตเชื่อมเข้าหาท่านได้นะ เขาบอกว่ามีครูดีกว่าไม่มี
จิตเชื่อมเข้าหาท่านได้
จิตเชื่อมเข้าหาได้หนึ่ง จิตจะต้องนิ่งเมื่อนิ่งแล้วจิตเราฟังเมื่อฟังแล้วจิตจะเป็นสมาธิก็เป็นขั้นอุปจารสมาธิเวลาท่านจะสื่อสารอะไรจะเข้าใจ ได้ง่าย
โธ่ อาจารย์ท็อปเข้าใจอยู่คนเดียวดิใครก็เข้าใจอย่างนั้น
ท่านอาจารย์โอ
ใครเข้าใจอย่างไรอาจารย์ท็อปอาจารย์ท็อปสื่อได้
ผู้เป็นประธาน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่จริงป่ะคะจริงป่ะคะ
ก็ จริงๆอ่ะติดต่อเช่าบูชาได้นะ
อืม
ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 นะ
อาจารย์ท็อปดูองค์นี้จะมาใหม่หรือเปล่าคะหรือว่าได้เดือน เดือนนึงแล้วยัง
เดือนได้เดือนแล้วแหละองค์นี้เพราะว่าเขาสั่งปิดนะเลยไปสั่งไม่ได้อีกแล้วไม่รู้ไปทำยังไง
อืม อ่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหม
อืม
เทวดาวัตถุมงคลติดต่อได้ในข้อความหรือ
อืม
add ไลน์ ID โอสิริ15หรือ ID ไลน์ AJTOP16 ค่ะ
เอาละครับนะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี